สวัสดีครับสิ
<laughs> สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับวันนี้ก็ได้เวลา คนนัดคิวตั้งแต่ปีที่แล้วป่ะ นัดคิวไว้ปีที่แล้วนะพอดี วันนี้ ได้เวลาแล้ว พอดีช่างไม่ได้เอาอุปกรณ์มาเลย
เอา
เดี๋ยวใส่ให้แทนกันกันผมเข้าคออ่ะใส่ ใส่เลย
ซักนี่ซักยังอ่ะ
ซักแล้ว
ใช่เหรอ
อันนี้ที่เพื่อนๆฟังไม่ออก
อ๋อ
ใส่ก่อนกันกันผมเข้าคอ
ลองดมก่อนนะ นี่ซักแล้วเหรอ
ซักแล้ว
โอเค
อ่ะใส่ดิ อันนี้เป็นที่คุม โอเค
อ่า
นี่แหละ ดีนะกันผมไม่เข้าคอ
<laughs> เหมือนรับพาตัวเลยฮะ
นี่ เรียบร้อย แต่ก่อนอื่นนะเราจะดูทรงผมก่อน ผมนี้เดี๋ยวต้อง เอ่อเบอร์เบอร์สามเบอร์สี่นะเดี๋ยวเรา scratch ด้านนี้ออก
อ๋อ
scratch เปิดนี่เปิดนี่ เปิดนี่เปิดนี่ลองหวีนะเดี๋ยวเราขั้นแรกเราต้อง เซตผมก่อน ดึงอุปกรณ์มา
อืม
เอาเดี๋ยวนั่งดีๆครับโอ้โหเงยหน้าหน่อยเงยหน้า <laughs> โอเคเดี๋ยวได้ยัง ร้อย พอสมควรละ นั่งเฉย
อุ้ยอากาศหนาวด้วยนะ
สแครชเบอร์สองไปเลย
เบอร์สองเลยอ่ะ โอ้
มันไม่ค่อยเปียกเลย
ฮะ
เอ๊ะ เงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อย
ฮะ
โอเคตัวเชิญ
แค่เนี้ย
เงยหน้าไว้เงยหน้าไว้
เออ
เงยเงย
อ่าอ่าอ่า
เงยเงยไว้เงยไว้ เงย
โอ้ย อะ
โอ้ยเอาแค่นี้แล้วหมอเรียกแล้ว
ไป หมอเรียก
เฮ้ย
ไป อุ้ยทรงนี้ก็เท่นะ อาหมอเรียก ไปยังหมอไปยัง ไป เดี๋ยวหมอเรียกอาม
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวน้ำแห้ง
ก็ไปฉีดไปเร็วๆรีบไปหมอเรียก
มันมันเลอะมันเลอะมันเลอะ
อะไรนะ
อ๋อ
เขาจะให้ไปกินขนมครกเนี่ย
จะค่อยกินเดี๋ยว
อด
เอ้ย
ทำ ทำคอลูกเขาหักลงพาไปโรงพยาบาลนี่
เออ จะโทรหาขึ้นมาทำไง
มันชำนาญจัดอะ แต่จริงๆใช่มัน
เหมือนมืออาชีพเลยฮะ
เรียนไม่เข้า
เจอแบตหมดก่อนเสร็จอ่ะ โอ้ย
น้ำแห้งแล้ว
ฮะ
ทำไม
อย่า
น้ำแห้ง
เฮ้ย
เงยหน้าเงยหน้าหน่อย
ฮะ
โอ้ยหล่อแล้วเนี่ย
โอ้ย
ไหนดูดิเงยหน้าดิจะดูความเท่ากัน
ฮะ
โอเค เงยเงย
พี่แบมเตรียมยาพาราไว้สองเม็ดนะ
นี่แต่อันนี้ไม่ได้ตัดพลาดนะอันนี้คือน้องเขาขอใช่ไหม
ครับผมผมขอ
อันคือคือเขาแบ่งบอกว่าคือคือน้ำไหลใช่ไหมพอน้ำมันไหลมาปุ๊บเนี่ย พอน้ำมันไหลมาปุ๊บมันจะเข้าร่องนี้มันจะออกมาออกท้ายทอยแต่ถ้ามันไม่มีร่องนี้นะน้ำไหลลงเข้าหู นี่คือประเด็นเลยนะก็เลยต้องทำร่องไว้เนาะ
จริงอ่ะ อ๋อ
สวยสวย
มันไม่ได้พลาดนะ
ไม่พลาดพลาดที่ไหนล่ะหันไม่ดี
อ๋อ
อุ้ย ตรงนี้ก็ต้องมีร่องหน่อยนะ
อ่ะ
ร่อง
จะเอาอีกร่องหนึ่งเหรอ อันนี้ผมไม่ได้ขอนะ
เอาเลย มันก็เข้าท่าอยู่นะ
เออ
แจ็คแจ็คแม่โพ
<laughs> ไอเนี้ย
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนั่งให้เขาดูหน่อย ตรงนี้นะฮะ อาจารย์โย
เออ
เขาจองคิวไว้ปีแล้วเขาจองคิวทรงนี้ไง ก็เลยต้องจดคิวไว้ทรงนี้ถ้าถ้าปีนี้มาบอกใหม่เขาตัดไม่ได้
ไม่หรอก
อาจารย์วางแผนไว้ว่าปีนี้ต้องมาตัดทรงนี้ ไอ้ตรงนี้เหรอ
หนึ่ง สอง สาม
อ๋อนี่มันไม่ที่ที่มองเห็นเนี่ยมันเป็นสภาพอากาศพอถ้าอากาศ อากาศหนาว มันจะฟูขึ้น มันจะฟูขึ้น
เดี๋ยวอะไรนะ
อ่ะ อ่ะมาดูอันนี้อากาศยังไม่เย็นนะ
ฮะ
พออากาศเย็นเนี่ยมันฟูขึ้นอีกหน่อย ร่องมันฮะ สุดยอดไหมสุดยอดไหมนี่นี่นี่ อาจารย์นับเส้นนะดูการลองหวีอาจารย์ เรียบเนียนมากนี่ ส่วนนี้ อันนี้เหรอ มันเป็นการเจริญเติบโตของของร่องผมไงพอพอบีบปุ๊บมันจะขาวนี่นะอ่ามันจะก็จะเป็นเหมือนตรงนี้เอาไว้ ถ้าถ้าถางตรงนี้ออกปุ๊บ มันจะโล่งไป นี่ลูกค้าก็ขอไว้นะผมเลยไม่ตัด
เออ
ส่วนตรงนี้นะลูกค้าได้แรงบันดาลใจมาจาก ดูคลิปใน TikTok มากในการ กรีดยาง เขาอยากได้ร่องยางนะให้น้ำยางมันไหลนี่ ร่องเขาบอกร่องเดียวน้ำไม่พอขอสองร่องลงนี่
เดี๋ยว
นี่ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้เขาบอกเอาไว้ข้างบนเอาไว้ข้างหน้าเอาไว้
ไหนกดเนี่ย กดเนี่ย
เขาบอกเอาไว้เขาบอกว่าเผื่อวันหนึ่งซ้อนมอไซค์จะได้ต้องใส่หมวกกันน็อก เพราะอย่างนี้แต่พอเปิดมานะฮะ ค้างคาวอยู่ ค้างคาวอาศัยอยู่ในนี้ปับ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  การเซยผมมันก็ยังมองดูแล้วถ้ามองเอาง่ายๆเราต้องมองภาพรวมแล้วกันอย่ามองใกล้ๆอย่ามองใกล้ๆนะฮะ อย่ามองใกล้ๆนะขออนุญาตให้ผมขึ้นสักสามสี่วันนะค่อยออกจากบ้านนะ
โอ้ย
นี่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 สุดยอดนะติดต่อมาได้ที่เบอร์ สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปด โยชาโค
โมโม
บัลไลเกษา
โมจบยังเนี่ย
เบอร์โทรขอเบอร์โทรอีกรอบใช่ไหม
ฮะ
บอกเบอร์โทรเข้าไป
สองหนึ่งสองนะ
สองสองสี่สองสามหกสองสี่แปด
<laughs>
นี่ครับเราไม่มีการกันนะฮะเพราะว่ามันจะทำให้พอเรากันเนี่ยผิวหนัง
เดี๋ยว
ผิวหนังมันจะลอก
เนี่ยเอาออกได้ยัง
เขาบอกหน้าหนาวแสบมันก็เลย
มันคันคอมากเลยนะ
ไม่กันไม่กัน เราจะได้แบบ
โอเค
ทรงเดิมนะ
เอาออก
มันจะมาจัดทรงให้จัดทรงไหม
ฮะ
จัดทรง
<laughs>
ก็ ก็จะดูเอ๊ะฮะพอมองเงี้ยหลายคนอาจจะมองเฮ้ยนี่เกาหลีหรือเปล่าไม่ใช่ฮะอันนี้เกาเหลา
โอ้ย <laughs>
ใส่รวมฮะ
อยากเกามากเลยตอน
นะมองภาพรวมๆเนาะ เอ๊ะตรงนี้มันเป็นอ๋อนี่มันเป็นสีหนังหัว เดี๋ยวไปโทษผมไม่ได้ก็คือสีหนังหัว
ฮะ
โอเค แล้วก็ใครที่สนใจจองคิวเข้ามาได้นะ เปิดรับคิวปีหน้าแล้วนะครับ นี่อันนี้จองคิวอันนี้คนนี้จองคิวไว้ปีหน้าด้วยนะ บอกว่าอยากตัดตอนปีใหม่
แต่ปีใหม่แล้วเนี่ย
เช็ดให้เดี๋ยวเช็ดให้
ยัง เปิดล่าใช่ไหม
<laughs>
โอ้ย
โอเค
โอเค
โอเคบ๊ายบายครับ
อย่าลืมติดต่อมาสองหนึ่งสองสองสี่สองหกหมอผีแปด โอเคครับ